นะครับก็เป็นเพลงพิเศษนะครับเป็นเพลงค่ายเราทุกคนอาจจะคุ้นกับเพลงนี้นะครับ
ครับก็เปิดเปิดหลายครั้งแล้วสำหรับค่ายนี้
เปิดหลายครั้งแล้วครับใช่ครับเราเปิดหลายครั้งทุกคนน่าจะคุ้น
เรามีเนื้อให้ไหม
เราเรามีเนื้อครับแต่ว่าเราไม่เปิดเพราะคิดว่าทุกคนจะจำได้
โอเค
เป็นการร้องเพลง
จำได้ไหมครับเพลงค่าย
อ่าเดี๋ยวพี่จะขึ้นพี่เป็นต้นเสียงให้นะครับ
โอเคพี่ตอง
อ่า
เป็นต้นเสียงให้นะครับ
อ่า one two three four Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่าเชิญเจ้าของวันเกิดมาข้างหน้าหน่อยครับ
เชิญเจ้าของวันเกิดทุกคนเลยครับที่เกิดสิบเอ็ดสิบสองในค่ายด้วยน้องค่ายพี่ค่ายด้วยครับ มา
ทุกคนที่เกิดในวันเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้นะครับให้ออกมาข้างหน้าครับทั้ง
อ่าน้องค่ายมีคนหนึ่งเกิด
ทั้งน้องค่ายแล้วก็พี่ค่ายเลยครับ
คนไหนอ่าออกมาครับอ่านี่น้อง น้องอะไรนะ น้องตายมีไหมครับ
มีไหมครับ
สิบสิบสองอ่ะ
น้องค่ายที่เกิด
สิบสิบสามก็ได้มีไหม
อ่าสิบสามก็ได้ครับ
สิบสิบสามก็ได้อ่ามาครับมา อ่า มีไหมครับ อ่า
เออหมดหรือยังครับ หมดแล้วครับพี่มา
อ่า น่าจะหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวให้แนะนำตัวนิดนึงว่าเกิดวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวภัทรศรีจันโคตร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหกค่ะ เกิดวันที่ สิบสาม สิงหาคมค่ะ
อ่า เอาชื่อเล่นก็พอครับ ไม่ไม่
ค่ะ ชื่อน้องต่ายค่ะ เกิดวันที่ สิบเอ็ด สิงหา
อ่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่แป้งค่ะ พี่เกิดวันที่ สิบสอง สิงหาค่ะ
ครับก็ เมื่อวานพี่แป้งก็ได้กินเค้กไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าน้องๆยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ
วันนี้เรามี
เอาใครมอบดี
อ่าก็แทนต่างเป็นเค้กครับเค้กก็มาจากไข่นะอันนี้ก็เป็นเค้กนะ
อ่า อันนี้
เดี๋ยวให้ให้พี่ตึงนะครับพี่ตึงเป็นคนมอบครับพี่ตึงครับ
พี่ตึง
พี่ตึงเป็นคนมอบนะอ่าเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูป
พี่ตึงนะครับ อันนี้รบกวนพี่ตึงกับพี่กบนะครับเดี๋ยวช่วยมอบรางวัลให้กับน้องนะครับ
พี่ตึงกับพี่กบ
เป็นเค้กไข่นะครับ ทาร์ตไข่ทาร์ตไข่ อ่าแล้วดังนั้นรบกวนพี่ตึงอีกรอบนึงนะครับ เป็นทาร์ตไข่นะครับอ่าพี่แป้งกินไปแล้วครับเชิญ อ่าบางกล้องนะครับ ขอบคุณพี่ตึงครับขอบคุณน้องๆครับ อ่ากินไข่จะได้โตเร็วๆนะครับ จะได้โตไวๆอ่าน้องๆมีกระดาษอยู่ในมือแล้วหรือยัง มีแล้วใช่ไหมครับ กิจกรรมต่อไปนะครับก็คือ กิจกรรมถามมาตอบไปอ่ากิจกรรมนี้คืออะไรเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง